ทุ่มหนึ่งมาหอดบ้าน2 ทุ่มหมดแล้วให้แล้วทุ่มไปแล้ว
แม่นหยัง
เอา
กูอยู่มั่วโอ้ยอยู่มั่ว
บ่แม่น
อีหยังบ่
แม่เพิ่นว่าให้บ่ให้กินน้ำน่ะนะเพิ่นละเบ
เพิ่นสิมากินโกโก้นะแม่กินอัน โอวัลตินนะแม่
เพิ่นเบแต่แม่ว่าบ่ให้กินน้ำ
เอาเจ้ากินน้ำเจ้านี่ บ่กินมุงดิล่ะ
ขอบคุณของ
เบิ้งติล่ะ เอานี่ของเจ้านี่เอา
ไปนอนใส่หัว
เบิ้งติล่ะความพยศนั่น
ไปเฮ็ดเห็นแล้ว
นี่เหรอ
อ๋อหยิบจับเดียว
เอาไม่ใช่เหรอ
กันไปเฮ็ดแนวนี้ยังเห็นว่า
เอาอะไร
เก็บของคุณเบิร์ดเลยว่าจะซื้อได้ไหน
เอานี่ไง
พูด
ว้ายบอแล้ว
หนูจะเอาอะไรลูก
นี่เลย
นี่เหรอ
เอาขึ้นมาเดี๋ยว
เอาอะไรเอานี่เหรอ
จับคอจับหน่อยๆมันค่าคอ
เออไม่กิน
เอาอันนี้เนาะ
เอานี่เหรอ
มันได้จัง
มันสิมาม่างกระเป๋าแม่ได้บัตรเนี่ย
มันบอกมาคือกันมันเป็นมันอยู่เดียว
อย่ามาแย่งแม่
ไปนาฬิกาได้นี่
ไป นี่ของหนูนี่ของเล่นเด็กคือตัวนี้ลูกอันนั้นมันของแม่ไม่ใช่ของหนู นี่ครับ
งานอยู่แล้วของเรางานเนี่ย
ข้าจะบอกนะบอกว่าท่านนะ
เดี๋ยวมาไฟขึ้นแล้วลูกหัน เอาไปทางนี้ตา
มัน หนูต้องทีหลังหนูอย่านอนดึกนะลูกเห็นไหมหนูไม่ทันเข้าแถวเลยค่ะ แต่ว่าไปหอโรงเรียนนี่มันฝ่าลงรถเลยเด้
เป็นหนูจักแล้ว
เออนั่นแหละ เป็นไงเป็นบ้านจากไอ้หมู เดี๋ยวใส่กระเป๋าเด้อจะได้หมูนะ
เออแม่อยู่
เอากล้องใส่เนาะเอากล้อง
อัน อันใส่เพิ่นมาเพิ่นปวดทายก็ได้ใส่แพมเพิร์สให้ป้าเจ้าจะบ่แพมเพิร์สให้หลาน
ของเธอได้ล่ะ
เจ้าฮู้บ่บ่แม่นมื้อคืนนี่
บ่
ใส่ของน้องนอน
บ่
เออ บ้านนี้อันมึงที่ไรอยากกินนะแม่ บ้านนี้มื้อเช้านี่เพิ่นว่าสิเบ่งขี้ได้ใส่แพมเพิร์สให้แม่ออกถอดออกให้หนูเลยหนูอายครูนะ
เออ
หนูต้องอายครูนะเนี่ยเพราะว่าครูเพื่อนไม่ใส่เลย
อืม
เดี๋ยวหนูอายครูนะแม่
อืม
แล้วหนูบอกว่าหนูปวดขี้ไงก็มันไม่ขี้แล้วไงแม่ ถอดให้หนูเลยว่าสั่นเอ้ยเนาะสั่นนะ
เอาดีอะไรแบบนี้ อันไอ้นี่นี่ปัจจัยไปใส่ เพื่อไปไหนมันนั่งเด็กนอนเด็กแล้ว
มาฟังข่อยเว้าพื้น อันลูก <laughs> แต่ว่าอัน1/2คือมีแต่เด็กหน่อยหมายถึงว่าแนมเบิ่งน่ะคือจังหน่อยกว่านาริตะนะ คือมีความว่าเบบีกว่านาริตะนะ เพิ่นคือจังเป็นสาวกว่าหมู่นะได้หั่น
นาฬิกาต่างเป็นสาวก็มอง
ในตาก็เบกัดใหญ่กว่าหมู่อยู่ในหั่น
อืม
แย่งได้บ่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป อย่างแน่แต่มุมกล้องปัญหาของเรา
อันข่อยถ่ายเพลงมื้อคืนนี่เพิ่นร้องเด้เพิ่นร้องไปแล้วรอบนึงข่อยก็เลยฝากเอาโทรศัพท์มาถ่ายเขาว่าร้องให้แม่ฟังอีกหน่อยสิลูกขออีกรอบนึงเพิ่นก็เลยร้องอีก
ลองได้เบิดเลย
คนเต้นคน
ลองสาวบางโก้เลย เลยหัวคือหยังเนี่ยจะไปไหนมาแต่ใส่นอนนาฬิกาเลยว่า
เอาเราปิดบ่ได้คำเดียวคำเดียวแล้วก็ฟังหูเรื่องแล้ว ขนาดมันจืดแต่ผมหุ้งคำ
อื ม
ว่า
อืมอย่ามาเขินเขินทำไม เขินทำไม
เปิด
เขินทำไม
เอาไปแล้ว แค่เป็นมองหมุนทั้งหลาย
เอาเลยไปหาสูไปอัน
คือหา
แม่แพลวสู้ไปนะว่าสั่น
ขึ้นบ้านไม่อีกเลยเด้
คอยสูบอยู่บ่เอาไม่หมูเจ้าเบิ่งในไลฟ์สดซื่อๆดอก คอยส้มอยู่บ่
บ่แต่ว่าจอยลง
จอยลงซื้อๆแต่ว่าบ่ได้ท่วม
บ่ได้ส้มแต่ว่าอัน
แต่ว่าจอย
จอยลงจอยลงหลาย
จอยซื้อๆแต่ว่าบ่ได้ท่วม
บ่ส้มเด้อขอทาปากแดงไว้ก่อนรถเฮียงซะ
แต่ว่าจอยลงหลาย
แต่จอยลงหลายครับ
อยากผอมไหมมาเป็นแพรวๆไหมสักเดือนหนึ่ง
ตายพอดี
บ่ได้ปานนั้นเนาะ
พอเราเลือดเป็นข้าวข้าวสองมือก็ตายแล้ว
บ่ได้เก่งบ่ได้เก่งปานนั้น
บัดเจ้าเป็นแพรวๆสองมือกับสิตายแล้วเรื่องไข่กิน
เอาแต่หุ่นได้บ่เอาแต่หุ่นได้บ่
เอา จะมาพากันมาแต่อันภรรยาบ้านสามมื้อนอนกับว่าลูกนะนอนกอดกันเอเดอยู่นี่ตัวแพ้ผ้าขี่รถก็ไปแล้วก็ไปขึ้นเต้นไปยิ้มเพิ่นนะ จ้างก็บ่ยิ้มหาแต่เด้อ
ก็บอกดี ตัวสิไปขึ้นเต้นตัวสิไปยิ้มติ
เออ
แล้วสิกินห้ามเลย
เมื่อยดีเมื่อยรถขนาดบ่ได้ขับนั่น
แต่ว่าอันผู้ใดว่าให้ลูกเป็นหมอลำเนี่ยเขาบ่อยากให้ลูกเขาเป็นอีเดี๋ยวเขาสิโตน
เมื่อย
มันเมื่อยเขาสิโตน
ไปฮอดจ้างก็บ่ยิ้มเนาะยายเอิ้นเนาะ จ้างก็บ่ยิ้มคนเว้านำก็สิ
เอาขึ้นห้านกันสิเป็นอาบูเจ้าเพิ่นสมองกันยิ้มตัวเนาะ
แต่คือจังพวกนี้น่ะมันสิด่าบุญนะ
อย่ามาถาม
ตั้งแต่พอคนเมาบ่รู้เรื่องเรื่องนั่นน่ะ
เอาคือว่ากินแบบนี้
เอาไม่ยังบัดนี้
เดี๋ยว
อีใบกำกับภาษีแม่บ่น่ะลูก
เอาขาดบ่
บ่
ไปสาม
ไปทำเลย
ไปสาม
ฮะ
ไปครับ
ค่อย
ไป
เดี๋ยวค่อยไปห้ามดอกมันยังดีใจเห็นแม่ไปห้าม ยังไงจังไปขี่รถที่ไหนนะพี่
แม่ฝาก
ไม่ค่ะนอนกับแม่ค่ะนอนทั้งสองคนครับ
โอ้ยก็หลับ
นอนกับแม่ทั้งสองครับมื้อคืนนี่โตเกียวรับซื้อ
รับแบบ
ชั่วข่อยสิรับตี 4คือเก่าข่อยก็ได้ตื่น7 โมง
เขาอันไอ้ผู้กำลังเขานอนกันเฮี้ยงกันลองซอง
เราจอยหน่อยเรานอนกับคนหลับนะเราก็ได้นอน เดี๋ยวเราแบบพอที่
ล่าอันแล้วนอนเนี่ยมันยังเว้นแล้วนอน
เราไปเขา
เราไปเขา
อะไรอะไรเฮ้ยแล้วมันสวย
เพื่อแม่ว่าหรือเพื่อกินสาม
บ่กินข่อยก็กินบ่ได้หลายเด้ แต่ว่าบัดข่อยกินหลายนี่ อันข้าวเหนียว ป่นสินะพวก นี่แต่ว่ามื้อที่ว่าไปพัทยาขึ้นก่อนเจ้าสีมานั่นข่อยก็แม่นท้องแตกข่อยอิ่มคักอิ่มแน่มื้อนั้น แน่นอิงติงเทิงบักทุเรียนสามผู้นี่ล่ะ
ย่างอันย่างบ่ย่างมูลบ่
เออเทิงย่างหมูเทิงอีหยังอาหารทะเลบ่มื้อนั้น
เขาไม่ได้กินเขาเลยกินคนเดียวกินได้ไม่พอ ไอ้รัก อ๋อเรากินข้าวบนเหรอ
กินแล้วเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นบ่กินมาทำท่าคือหลาย
แอะขวด
นั่นดี
แอะอาหารตา
บ่กิน
มันเรียนแม่นะแอะแอะ
แม่ตัวเอาให้มันชัดๆแม่
นี่
เออ
เก่งเก่ง
ทำส่งขักเนาะ
รอมาเกี่ยว
ใครรักแม่ครับ
เกี่ยว
ใครรักแม่ครับ
เพิ่น
อะไรลูก
เพิ่นมากินเด้อ
อันนี้เหรอ
แม่คนสวย
เพิ่นสวยเพิ่นสิคือนั่นโลด
เกียว ยิ้มเด้อ เน้อน่ะ เอิ้นน่ะ
โอ้ยเนาะไปบ่รักกับบาแล้วเนาะลูกเนาะ
คนอารมณ์ดีเนาะ
อืม
อันนี้ก็ดมความลาแล้ว
รักประจำ
คอยกระดมเขาเด้
เออ
ย่ำเบียนน้ำเพลินนี่เขาดมโลด
อีหลีเลยข่อยโอ๊ยบ่ได้เด้ข่อยไปดมกระทางเด้
ดมน้ำดากน้ำหำนี่ดม
ข่อยมากคักแต่ดิ ข่อยดม
มองมันมีแห้งนะ
เออมันมีให้เจ้าลองดมเบิ่งเด้อ
<laughs>
เอาอีหลีปะแจ๋วดมดมซะนี่จังซี่
เราลองดมมึงเด้อวะ
ลองดม
ลองดมมึงที่ละบัดบันขี่
ที่หอมบอล
มาดมต้นหัว
น่ะเกี่ยว
ดมต้นหัวก็ดมมาทาง
เนาะ
บ่บ่บ่
มาทางหมูแห้งไรล้าง
มอง
บ่ดมจักเทื่อแล้ว
อาปากอาปากกว้างๆ
แต่ว่าเด็กน้อยผู้หญิงกับเด็กน้อยผู้ชายดมคนละแบบเด้อ มือผู้หญิงนี่
แต่ในตานี่หอมเนื้อหอม
สิหอมโลดเด้
ถ้าเราตัวหอม
อืม แต่ว่าโตเกียวนี่
บ่ดมนะข่อยบ่ดมแต่ข่อยทาแป้งให้ข่อยก็ถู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 
เอาเป็นหยังคือว่าเจ้าคือว่าดม
เอาจักแล้วเนาะข่อยก็บ่ดมจักเทื่อได้ล่ะลูกข่อยก็บ่ดม
แม่แม่
เมื่อคืนเนี่ย
แม่
ไปหอดเงินกับผ้าอาบน้ำเด้
ข่อยน่ะดมตลอดเลย
บางนี่คุ้มอาบน้ำให้แม่
ดมแต่กับหอมแก้ม
ทูหลังให้แม่เกาหลังให้แม่นี่ตาน่ะเกาหอดดากให้แม่
ที่จริงเนี่ยตอนนี้เวลาอาบน้ำหอม
แม่แม่แม่แต่ตูดแม่ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วแม่ยังไม่เสร็จมันยังมีฟองอยู่เลยอยู่ตูดแม่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เอาที่ละ
เกาหลังเกาดากให้แม่
เอาไปเดี๋ยว
อาบัก
ไปกินโลด
พุ่นน่ะ
เขาไม่เอ๊ะถูก
ว้า
เออ
ใจเย็นมันบ่ได้มา
มันบ่ดีกว่าเนี่ย
ปรบมือแปะแปะ
ไปมันหน่อยเอาอีกเอาอีกไป
นี่นะ
เออเนี่ยใจเย็น
อาปากครับผม
ยายกองช่วงไปอาบน้ำเข้าน้ำกัน ต้องห่างเลือดเอาอุ้ยเป็นหน้าสุขเพื่อน
บอกกับ FC เร็วๆหน่อย
ตายแล้วมันไม่เลือดมันคือปล่อยที่มันย่างนี้ไป หน้าประตู ไม่ปวด
เอ้ย FC วันนางยิ้มน้ำเกี่ยว
เอาไปยิ้มจะได้เข้าไปยิ้ม
แต่เฮายังกินนะ
นั่งเดือข่อยอันปัจเจ้าอะไรโซนั่งเดืออันข่อยเบิ่งแล้วข่อยศูนย์ข่อยกดออกซื่อๆ ข่อยขั้นเขียวข่อยอยากเมื่อ
เออ
เอาแต่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังแต่นั่งกินน้ำ
เอา
เหลือใจว่าเจ้าของอันบ่ได้อยู่น้ำลูกนะ
เดี๋ยว
เอาเบิ่งคลิป
ตัวเดียวคนเดียวกันเด้อ
บาดนี้บอกน้ำลูกบอกน้ำลูกได้บาดนี้ อันเบื้องแรกสดป้าแจ๋วนั่นเบ้าน้ำลูกบักล้านนะ
เออ
คือจังลูกเพิ่นได้ยินนี่ มาลูกมา มาไม่เอาลูกอันมันจังสิบาดมือลูกกระดาษมันคมได้นี่เห็นบ่นี่นี่ข้างขางมันสิบาดหน้าเจ้านี่เห็นบ่
วายวายวาย
อ่ะอ้าปากอ้าปากอ้าปาก
เอาอัน คัตเติ้ลบัสอยู่หันเรื่องถือ คัตเติ้ลบัสเฮียของคน
ไปแม่
พอดีอันบ่อยากข่อยไปหานาริตาข่อยไปซื้อของ
ชื่ออะไรก่อน
ข่อยสิไปย่างโลตัสข่อยไปซื้อของใส่เข้าบ้าน
นี่ยกใส่นี่โลด
แต่ไปยังไงไม่ถึงไงเรื่อง
ว่า
กินบ่มือ
จะมีแนวซื้อป่ะสนะ
ซื้อมาเบิดแล้วซื้อมาเบิดเครื่องรถ แต่ไม่เอาหรอก
อันน้ำ
โอ้ย
น้ำอยุดไทยรถเก๋ง
เอาเขาซื้อมาบอก
4แพ็ค ขอน้ำนาริตาขอเอามาตาอัน
ซื้อถ้าเปิดให้ตายแล้วจะสนามเรื่อง
ท่านเพิ่นบ่
เอ๊ะ
อย่าไป ค้นกระเป๋าแม่ครับผมเกี่ยวครับอยู่ซื่อๆครับผม อาเกียว
โอ้เราเอาน้ำมาแต่น้ำมาแต่คาเฟ่
เดี๋ยวแซ่ตีด่างนะครับผม
ไม่เอาขอน้ำเนี่ย นี่ให้เราตักให้อีกก็ถือไว้ตรงไปก็น้ำกับปุ่นแล้วไม่เอา
อะไร
ตักใส่ถ้วยข้างใน ตักดีเอาข้างน้ำกับปุ่น
เอาน้ำเย็นมาบ่
เออ
โอ้นี่สิตักเอาเย็น
เออสิได้ให้เราเสร็จขาแล้วกิน
โอ้
เออไหนไม่กินน้ำมาเองว่ะ
ที่แกงโดที่ แล้วเรากินมัน
ที่น้ำห้อนบอก
เออไหน
อันละหาที่กล่องเลย
เออ อันแรก
เออ
เฮ้ยอันนี้มันแข็งมันแข็งย่างมันเย็น
เนี่ยอยู่เนี่ย
เสร็จแล้วอึ๊บป่า
มันบ่มา เออมันต้องกินน้ำร้อน
เอาไปใส่เตา
เอา
ซอส
เอา
กินรสที่สุด เอาซอสเข้าไปใส่
ไงปางงางอึ๊บนี่แน่
เอา แค่ถึงมาเนี่ย
โอ้บะมีซอส
เออ
กินรสมันมีซอสอยู่ในหันซอสหวานอยู่
เออ
บอมันมีซอส
จะมามองหน้าทำไมจะมามองหน้าทำไมตีตูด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 เนี่ย
จัก
เห็นไหมเนี่ย ตีตูดเนี่ยตีตูดตีตูดตีตูดเนี่ย
แซ่บ
อืมอืม
มันต้องกินน้ำร้อน
อืม
เอาไปแล้ววัน
อืม
เอาพี่บอกเออไปพวกไปจะได้หลาย เอาไปใช้ได้หันกันแล้วคนที่มากไป
เออไหน
เก็บบอก
ใจดีที่นั่นมาก
มาแต่เขามา
ไง
เขาคือเรื่องไหนวะ
ว้า
เปล่า
พายาย
กินน้ำเปล่า
อันนั้นว่าเพื่อนกินน้ำ
อืม โอ้ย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 
เออว่ากินเลยอ่ะ
เฮ้ย ตีนเท่าฝาหอยนี่บ่เขาว่าตีนเท่าฝาหอยนี่บ่
แม่
ตีนเท่าฝาหอยนี่บ่นี่ ตีนจะเท่าหน้าแม่แล้วเนี่ย
มาเรือ
ตีนจะเท่าหน้าแม่แล้วเนี่ย
ตัวอะไร
ตัววางแสบเลย
กินได้ยัง ที่ใคร
กิน
ไปนั่ง
บ้าง
ใครรู้แค่น้ำ
มันไหน นี่จิข้อหักเด้ จิข้อหักเด้ one two three four สวัสดีครับ
ชื่อเมื่อ
สวัสดีครับโอ้ยโอ้ยตาย
ได้ก็จัดแข่ง
โอ้เฮ็ดงาน
สวัสดีครับ
มีสาม อาซุก
เออน่ะเออน่ะมันยา
ล่าไปหมดเลย
เออน่ะ
มาล่าบังฟัง
ยิ้มหล่อๆหน่อย อะไร เกี่ยวผมยาวแบบเขาไปตัดผมนี่เนาะเขาไปตัดร่องทรงเนาะลูก
เพื่ออยู่ว่าไปน้ำ ปวด
เลย
นะ
แซ่บ แซ่บ
เดี๋ยวหาทางของคุณก็จะบอกไป
มาทำคุณ
ไล่ไปรับนาริตาด้วยสัน
ไม่ต้องก็บวชไม่อยู่
เนี่ยเดี๋ยวกินดีกว่า
ต้องกินมัน
ที่นี่
เออเอาไปลงไปเอา
เดี๋ยวต้องขอเอาต้องขอ
ต้องเอาไปต้อง
<laughs>
กินคู่มือวะ
เดี๋ยว
บัวกินรู้เดียว
อันเดี๋ยวเห็นตามตองอยู่แบบว่า
ไปรับพี่ลิตากับแม่ไหม
นี่ที่หนึ่งปลาเยอะคือสิ่งกินไปเอาไปไหนก็ได้
เกี่ยวไปรับพี่ลิตากับแม่ไหมครับ
เกียวครับ
เดี๋ยวอีก
อาเกียว
ให้แม่สิไปรับเอือแล้วไปสตาร์ทรถไปให้ข่อยแน่
ที่เดียว
อยู่ในหันล่ะ
จังสีอย่างนี้
แล้วเขากดกระจกลงเวลาจอดอันเวลาจอดแดดให้แห้งจะกดกระจกลงให้มันระบายอากาศให้หน่อยเด้อ บัดย่ามัน บัดย่าน่ะมันจะบ่ฮ้อน
เอาแม่ป้า
ทำทาลายเกี่ยว
ใครชื่ออาเกียว
ไปรอได้ฮะ
เกียวคำยกมือขึ้นเย้
ไก่น้ำปลา
ว่าเพิ่นฮู้ว่าป้าสิไปหาไปข้างนอก ถามได้นั่นไปไหน ป้าไปไหนครับ
รับเครื่องไปก่อนครับ
ครับผม ตัดเครื่องให้แม่ครับ อ่า มึง
เป็นปลาแนมน้ำปลา มันมือมาอุ้มผัวมาในเสาดีประทานย่างเงินผัวที่คุ้มเมื่อในเสาไม่ไหว
แล้วใจเข้ามาบ้านแล้ว
ประทานเขาที่มาว่าใจเขาประมาณไปกันตัวคุ้มมา
ไอ้ขั้นเขียวเว้ย ขั้นเขียวเว้ยเอายายวี่เมื่อแต่ถึงยายวี่
จ้าแล้ว
เมื่อไหร่ขึ้นวะ หนูตอน สตาร์ ห้า ตีไปข้างล่าง
ครับผม ครับผม ปับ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  ปับ คนน่ะคนน่ะ ปัญหาหมูคุย
ไปกินบรรยากาศ
อะไรอะ ตัวอะไร ให้แฟนคลับดูสิ เออ ตัวอะไร มันตัวอะไร ครับผม นี่ ไม่เอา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  น่าสิอิ่มแล้วล่ะยายแอลเนี่ย
เอาแม่แอลเจ้าลืมเหมือนน้ำต้มบ่
เอา เอาใส่ถ้วยหรือใส่ถุง
เอามันแล้ว
โอ้
ใส่ถุงก็ได้
มันยังไม่ใส่
เป็นสตาร์ทรถ เป็นหยังก็ถือแบบ ไปที่มาอยู่นี่ไปไกล
ว้าว
เสียงดังเสียงดัง เรียนอันไม่ก่อนเรียนอันไม่ก่อน เสียงดังเสียงดังแม่อะไรสดอยู่
ข้าอยู่เกี่ยวนั้นบ่ค่อยน้ำลายเหยคือนั่นแหละ ช่วงนึงเฮ้ยอยู่พ่อปานนั้น
เป็นน้ำมันห่างแล้วสื่อขึ้นมันเด้อ สื่อมากมาก
คุยแล้วคุยคุย คุยคุย ไปค้นกระเป๋าแม่นะครับผม เดี๋ยวครับไม่ค้นกระเป๋าแม่นะครับลูก นะ อ่ะ
ใส่ก็แซ่บเนาะเฮามากินเที่ยง
เฮ้ย
ไปกินมาก
เฮ้ยว้ายเฮ้ย
เรามาหลายครั้งใส่ถุงทำนั้น
มานี่ มานี่
ใส่ถุงทำเนาะ อืม
เต็งเล้งเต็งกะเล้งเต็งเล้งเต็ง
เฮาบ่กินเด้เขาแรงเขาเช้ากับเขา
ครับ
ใส่ปลา ไปเฮ็ดงานกินข้าวแรงอย่างเดียว แต่ว่ามากตั้งแต่ลุงมานี่กิน
สอบเรียนแม่เลยมั้ง
อืม กินเช้าเที่ยงแลงแถมยังแบบมีเอ็นขาปันขาปลายพร้อมเด้
นี่ยังก็
โถส้วม
โทรสวมอยู่ใส่ลูก
ในห้อง โถส้วม
นั่นบ่ อันใดล่ะลูกโถส้วม โอ้โถส้วมน้อย
ของเล่นบ่
โถส้วมหน่อย
ไปหักบ่ เต้นยังบ่เห็นแบบเดียวเปลี่ยนอีกว่า
เอาปะ โอ้ยติมก็สวยเถอะได้สวยเถอะปะ
ชุดนาริตะ
โอ้ยโซ่ขี่โผเลยปะ
ชุดนาริตะ
เอามา
นาริตะใส่บ่ได้
แต่ว่า ใส่สุดเลย
มันก็ใส่ชุดน้องได้ยังว่าเอางงอยู่เด้ ใส่ชุดน้องไปเสือ
นี่ตามันจอย
นวด
จอยลง
นาริตะหอดตึกกินไหนเด้อ
ห่วย ไปได้ป่ะนี่แม่ไปหาน้องกันเอ้ยหาเบื่อกัน
เปิดแล้ว เอ้ย
ไปหาเบื่อกันบัดนี่แน่มึงที่ล่ะแม่จะไปหาเบื่อซั่น
ของนาริตะใส่
พักกันเถอะไปไหน
ไปหาป้าไป
ลูกหาปลาลงมา
บ่ให้ไป
ไปแล้วติดติมป่ะ
ขี่ไปนี่
ไปใส่ก่อน
ขี่ไปนี่
ว่าไหนขี่
ไปไป ไปเปลี่ยนเพื่อนไปลูกไป
ไปเอาโซลิตาได้
เออ
โซลิตา เที่ยงไว้แบบว่าให้ลูกใส่ เอาใส่กันล่างไว้ ส่งในด้วยกัน ส่งในกับบริจาค
อีหยังครับผม
มาลงมาหาป่ามา
ไปหาป่าได้แม่ไปหาเพื่อนแล้ว
ป้าจะพา
ไปรับพี่ที่แต่แล้วครับผม
ลงมา
ปุ๊บจุบปุ๊บจุบปุ๊บจุบ ไปเลย ตีด่าได้นี่ มานี่
อะตึงอะตึงตึงตึงอะตึงตึงตึง
พี่น้องอันคอยลงแล้วเดี๋ยวจะไล่ให้เบิ่งใหม่เพราะว่าแต่เครื่องนี้นั่นเวลาผ่านช่วงบันนอกสโนมันสิบ่มีสัญญาณ มันต้องใส่เครื่องนี้ไล่
โอ้
เครื่องอัน
โอ้เปิดบ่ติดบ่ติดบ่ติด
วันทูข้อ เดี๋ยวสิไล่อยู่พี่น้องเดี๋ยวสิไล่อยู่
เอา
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวรอชมอีกสักครู่เด้อพี่น้องเด้อ
จะว่าเป็นอะไรอยู่ฐานรถไฟผมเลย
เว้ยฮ้อนสิตาย
เออก็จะบ่อีกเนาะ
บ่บ่ไปหอมตัวฮ้อน
ฐานรถไฟ
ถามไปหมอ